ประนมหัตถ์นมัสการประสานเนื้อกล้าวเอง แล้วเนื้อกล้าวไหว้พระไหว้เจ้าเป็นมงคลชัยไหว้พระพุทธเลิศล้ำพระธรรมเลิศลาพระสาวกพระสัมมาพระสงฆ์ทั่วไป เอ่ยพระสงฆ์ทั่วไป ไหว้องค์อิศวรก็เนื้อวาดนบนไกรราชสิงคอนนวายนารายสี่กรที่ท่านเป็นใหญ่ไหวฤาษีโคดมประนบประนมไหวทั่วพระฤาษีหน้าวัวฤาษีตาไฟ ฤาษีกระยโกฏผู้รุ่งโรจน์เรื่องเวทไหวครูพระพิฆเนศพระพิฆใน เอ๋ยพระพิฆใน คู่ปัด สวัสดคู่อัดสวัสดทั้งคุณอากาศคุณอักขระอักษรไทยพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางนวายแม่ยานางก็ในป่าใหญ่ไหวพระแม่โพธิ์ศพพระแม่ธรณีพระแม่คงคาแม่อาคี คุณแม่พระพายองค์เทพทั้งสิ้นผืนดินผืนฟ้าก็จงเสด็จนรงมา อวยพรอวยชัยเอ๋ยแล้วอวยชัยขอเชิญสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เหนือเกล้าเหนือผมนะขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บาซ้ายละขออัญเชิญนารายณ์ วนารายณ์มาอยู่บาขวาละขออัญเชิญคงคามาเป็นน้ำรายละขออัญเชิญพรังพายมาเป็นร่มปากพนาคาลูกขอฝากเป็นสอยสังวานละขออัญเชิญพระการเป็นกองดวงใจละเอ่ยช่อ มะกอกเจ้าดอกลำไยละเอ่ยช่อมะกอกเจ้าดอกลำไยเชิญมาไวไวสู่ พิธี เอ่ย ด้วยพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังขอบารมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าพระบิดรพระมารดาครูบา ขอ อัญเชิญ เทพเทวัน หกชั้นฟ้า จงลงมา ชู ช่วย อำนวย ผล ขออัญเชิญเทพทั้งหลาย ในสากล จง มาดลดลดู